แล้วเราไม่กิน
กินข้าวเอ้ยกับปลาจิงจ้าง
อัดข้าวมันอย่างเงี้ย ออกไปนั่นกองอ่ะ
กินข้าวปลาจิงจ้างข้าวปลาจิงจ้าง
เนี่ยว่าเธอไม่กินข้าวกินแต่ยากินแต่ยาเนี่ย
ทางนู้น
เออ
ใช่
เออดู เออดู
คำยิ่งใหญ่อ่ะ
หม้อดูดูเราไหมตรงดูได้ดู
ก็อย่าง
อิตาลี
จิกกะกี้ ไอ้จิกกะกี้
เอาละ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 เราหน่อยจับเกามาละ
นี่ข้าววันนี้ปลาที่ทำใจได้เมื่อวานในคลิกเพิ่นยก
ถูกเกี่ยวน้ำแล้วเราเกี่ยวปลานี่
ฮะ เลยอ่ะ ปลาไม่กินเลย
ได้ข้าวกรองก้นและอย่างแคบ อย่าไปอยู่ตีเด็ด เดี๋ยวมา
เกี่ยวอะไรนี่
เอ็นจบเลยเร่งมีคนในกล้อง
เดี๋ยวการเลย
ไปไหนเมื่อไหร่จิกกะจีมาที่ไหนนั่นแหละ ไอ้จิกกะจีดิ
กอมาพวกกอมา มือก่อนนะป้า
ไอ้จิกกะจีดิดูดูดูจิกกะจีจิกกะจี นักท่องเที่ยวเขา ท่องเที่ยวเขามาเที่ยวกัน
เรื่องนี้
กินข้าวดีกว่าหิวข้าว
อ๋อโบมันต้องมาคุมเงินใช่ไหมลำ
เออ
มาเลย
ตั้งแต่คุณ
กินข้าววันนี้กินข้าว
ข้างล่างด้วย
แกงทิ
จำเรากว้าง
ปลาแก่แดด
มันนี่ก็ไปมาหนึ่งเนี่ย พี่เด็กก็ว่าอย่างก้าวก้าวแค่
ตำรวจจีนเราก็ไม่เป็นละ
จิกกะจีจิกกะจีโน่น
มาแล้วปลาน้อยมาแล้ว
จิกกะจีวิ่งบ้านมาแล้วลูกนักท่องเที่ยวเขา กินข้าวกินข้าว กินข้าวกับปลา มันยังเลยนู่น มากแรงจิกกะจีนี่เนาะ
ไม่กลัวมา ไม่หอม
ดูดูดูจิกกะจีเขาจิกกะจี
วิ่งตานู้นวิ่งตานี้
ปลาไม่ได้กินแล้ว
นี่เหรอก้าว
ใช้จิกกะจีก่อน
มันคืออะไรกี่กักกี้
กินข้าวดีกว่าอร่อยดี กินข้าวปลาแก่แดดเมื่อวานนี้ยกใจได้เมื่อวานเนี่ย
ความรักเอ่ยก็เลยเป็นน้ำตา
ปลาจริงจัง
เวลา
อร่อย
ก็มา เสียใจ
ข้าวเนี่ยอร่อยเลย
หัวใจไม่
อร่อยวันเนี้ยอากะลิกไม่กินด้วยอากะลิก ข้าว ปลาแกแดด กับปลาจิงจัง
บอกว่าปลาสลิดทะเล
ปลาสลิดเขาเลย
แค่
ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าปลาแกแดด
ปลาสลิดทะเล
ถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าปลาสลิด
น้ำเค็มปลาสลิดน้ำเค็ม
น้ำเค็มยกได้เมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อ
ไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อนี่ปลาสลิดน้ำเค็ม <laughs>
ไปที่แหลกมาแล้วเก่ง
แล้วภาษาพื้นบ้านเรียกว่าปลาแกแดด
มาแกแตก
ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าปลาสลิด ทะเล <laughs>
นี่ก็เรียกปลาสลิดไปปู
นี่เขาเรียกว่าปลาจิ้งจั่งเนี่ยนั่งกินต้มสุกแล้วเนี่ย
ปลากระตัก
ปลากระตะเรียกว่าปลาจิ้งจั่ง อันนี้ไอ้สุบาว
Ini jangan cuba untuk
<laughs>
ก็แหละ เดี๋ยวก็จะพิมพ์จุดออกมา
เออเดี๋ยว
จบคลิปตรงนี้นะครับกินข้าวอยู่แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ
ในเรื่องเรา
จะเป็นนะครับ